อ๋อสวัสดี ครับพี่น้องวันนี้เรามาปูพะยาง หอมครับ พะยางหอมครับพะยางหอม ตะแก่เราปั่นรถเองครับพี่น้อง พะยางหอมครับพะยางหอม พรุ่งนี้เราจะมาปลูกหอมครับ วันนี้เถ้าแก่มาเหมาปูพะยางครับ เจ้าของสวนปั่นดินกลบพะยางเองเลยครับ วันนี้เรามาปูพะยางหอม พรุ่งนี้เรามาปลูกหอมครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว